สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะรีวิวเครื่องดูดฝุ่นของ Karcher WD1 Classic รุ่นนี้ดูดทั้งดูดเปียกแล้วก็ดูดแห้งนะครับ สายตัวนี้ยาว 5 เมตร ยาวมากๆ แล้วก็อุปกรณ์เขามีแถม มีตัวต่อความยาวทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ ตัวยาวความยาว 2 ชิ้น แล้วก็หัวดูดฝุ่นมา 2 อันนะครับ อันนี้อันที่1นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้ประจำจะเป็นนี้อันที่2นะครับ ด้านนี้ด้านในนี้จุ 15 ลิตร เทฝุ่นออกไปเรียบร้อยแล้วกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 1200 วัตต์ คือแรงแน่นอน ตัวนี้สามารถดูดเข้าแล้วก็ดูดออกได้ด้วยนะครับ แต่ผมเน้นใช้ดูดฝุ่นในรถนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ หัวล็อกเป็นแบบนี้นะครับ นี่วิธีการก็คือเสียบ เข้าล็อก แบบนี้ อันนี้ก็ล็อกแล้ว สาธิตวิธีเปิดนะครับ เปิดเลย ปิดนะครับ ปิดยังครับ ก่อนจะเริ่มดูดฝุ่นเราจะไปดูว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราดูดฝุ่นเนี่ยเสียงจะดังมาก อันนี้สภาพแถว2นะครับ ประมาณนี้เยอะไหมครับ คือสภาพขนม เมล็ดอะไรเนี่ยคือเต็มไปหมด แค่แถว2เนี่ยคือหนักเห็นแล้วร้องไห้นะครับ อยากจะร้องไห้ คือหนักที่สุดคือแถว2เลยแหละครับ ในคาร์ซีทก็มีด้วยนะครับ โอ้โห ขนมแบบคือใครมีลูกนี่เข้าใจแน่นอน เสียงผู้ทำเลอะเทอะคนนี้มีหนึ่งในนั้นมี2คนไปช่วยกันดูดฝุ่นดีกว่า ผมจะเริ่มดูดที่แถว2นะครับ สายยาว 5 เมตรทำให้เราสามารถดูดได้ทั้งคันเลย มาดูดกันนะครับ แรง 1200 วัตต์แบบมีสายอะผมชอบแบบมีสายมากแบบแบตเตอรี่อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าแบตเตอรี่เขาจะดีในเรื่องของความสะดวกสบาย นี่คือแบบดูดปุ๊บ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  โอ้ ดูดเสร็จแล้วนะครับมาดูข้างในว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับ จับตาไว้นะ มีข้างในนี่ ทั้งหมดที่มี นี่คือรอบเดียวนะครับดูดรอบเดียว แต่ไปดูข้างในต่อว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือดูดฝุ่นออกไปได้เยอะแล้ว แต่ว่านี่เป็นพวกคราบน้ำคราบอะไรพวกนี้ต้อง ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแต่ฝุ่นนี่คือชิ้นใหญ่หายแน่ๆหายไปหมดเลยคาร์ซีทเนี่ยคือขนมคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆอะจนแบบทุกซอกมุมนี่คือดูดแล้วมันช่วยได้เยอะมากเลย Big Cleaning ไปครั้งใหญ่ แล้วก็อันนี้แถวหนึ่งนี่ ก็ออกไปเยอะ ดูแถว3กัน นี่ เห็นมีแต่คราบเป็นแบบเหมือนคราบดินๆอะไรพวกนี้ คราบที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยหายหมดแล้ว เห็นไหมที่ฝุ่นชิ้นใหญ่ๆที่ดูดขึ้นได้เนี่ยออกหมดแล้วเหลือแต่พวกที่เป็นแบบคราบฝังแน่น ผมมองว่าเครื่องตัวนี้ถ้าใครมีงบนะแล้วชอบดูดเปียกดูดแห้ง แล้วเอาไว้ดูดเนี่ยคือชอบแรงๆสะใจเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย Karcher WD1 Classic แล้วก็ผมว่ามันทนนะใช้มาปีกว่าแล้วก็ยังไม่มีอะไร ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคลิปของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ